เป็นผู้หญิงทั้งหมดอะเราก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าเอ้ยมีคนแปลกๆมาแถวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็สะดวกดีนะคะ เพราะเวลาช่วงที่มันแน่นๆอ่ะบางทีผู้หญิงเราโดนว่าขับรถไม่ค่อยเก่งเหมือนผู้ชายอะไรเงี้ยมีที่จอดรถให้เลือกได้เยอะๆก็ดี เพราะบางทีพอเรามันเต็มมากๆเราไม่มีที่จอดต้องจอดขวางจอดอะไรเงี้ยมันก็ลำบากห่วงรถด้วยอะไรด้วย
ขณะที่คุณมณีวันใจบุญผู้ใช้บริการครั้งแรกบอกว่ารู้สึกปลอดภัยที่มีพื้นที่จอดรถสำหรับผู้หญิงอีกทั้งยังสะดวกโดยไม่ต้องวนหาที่จอดรถให้เสียเวลา
ก็คิดว่ามีความมั่นใจ100%มากกว่าค่ะ ก็เลย ทำอย่างเงี้ยมันดีแล้วอะค่ะ คือความปลอดภัยสูง เราไม่ต้องกังวลด้วยอะค่ะ ว่า คอยระมัดระวังหลังหน้าหลังว่าถ้าเราจะขึ้นรถหรือลงรถเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย อันนี้มันสบายมากอะค่ะ
นอกจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วในส่วนของท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายและท่าอากาศยานภูเก็ตก็ได้เปิดให้ใช้บริการ Ladies Parking Zone แล้วเช่นเดียวกันซึ่งการจัดพื้นที่จอดรถเฉพาะผู้หญิงจะเป็นการช่วยป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่ผู้หญิงมักพบเจอในลานจอดรถทั่วไปได้เป็นอย่างดีกษกรประดับมุกถ่ายภาพอรุสาพรหมออสข่าว 5 หน้า 1 รายงาน
คือต้องมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ คือไม่ได้ทำเป็นโซนแล้วก็ปล่อยให้ใครมาจอดก็ได้
อืม
เอาถ้าเกิดเป็นแบบประเภท2นะฮะเข้าไปจอดเนี่ยจะแยกได้ไหมเพราะประเภท2เนี่ยนะ
อืม ผมว่าถ้าถือเป็นเพศสภาพ
ไม่ใช่
คิดว่าน่าจะได้จอดใน
ที่มันเป็นคุณผู้หญิงนะ
นะก็เนี่ยต้องเอาให้ชัดนะคืองั้นแสดงว่าตอนสติกเกอร์เนี่ยที่มีแบบตัว
พื้นที่ Ladies Park นะคะ
P แล้วมีรูปคุณผู้หญิง
ค่ะ
ครับ
พร้อมๆนะต้องมีอีกคนหนึ่งนะเพื่อให้รู้ว่าประเภท
ประเภทสองเขาก็หุ่นแบบนี้สวยกว่าผู้หญิงอีก
อู้แยกยากมากเวลานั่งในรถเนี่ย
ถ้าดูลักษณะแล้วเป็นผู้หญิงนะพี่หยงที่ว่าก็น่าจะได้จอด
โอ้แต่ว่าแล้วถ้าเกิดใครจะมาคุณเธอเขาก็สู้ได้นะ
อ่านะ
เออ
แต่ถือว่าคง
ไม่เหมือนผู้หญิงแท้ๆนะผู้หญิงแท้ๆนี่แบบโอ้โหโดนจี้โดนแล้วก็ต้องยอมอ่ะแต่นี้ไม่ได้นะมันนี่แบบหลังแหวนเลย
หรอ หรอ
<laughs> แต่ที่ผมว่าที่น่ากลัวกว่านะครับก็คือว่าคงจะมีบางคนที่มองว่าที่จอดว่างๆอยู่เราไม่มีที่จอดที่อื่น
ครับ เออ
พยายามไปคุกคามเจ้าหน้าที่แล้วขอเข้าไปจอดเพราะ
ครับ
อ่า
ปัจจุบันเราจะเห็นเยอะมากนะภาพแชร์ใน Facebook เยอะมากเลย
ค่ะ
ที่จอดผู้พิการ
อืม
คนปกติเข้าไปจอดล้ำเส้นบ้างผู้พิการเข้าไม่ได้
อืม
อืม
นะครับก็ย้ำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า
ก็ทำให้เขาพิการ
ต้องทำให้เขาพิการ
เขาจะได้จอดได้ คนที่ไม่พิการแล้วไปจอดนะฮะ
นะ
หรอ
ก็ต้องให้เขาพิการเนี่ยจะได้จอดตรงนั้นได้
มันก็บาปนะประเภทว่าลงมาจากรถแล้วทำขากระเพกกระเพกพอเดินไป19แล้วเดินวิ่งฉิวเลย
พูดเล่น <laughs> วิ่งปลอละ
นะระยะหลังนี่ภาคประชาสังคมก็จะใช้
แบบนี้
Facebook เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ประจานเลย
ในการรณรงค์ในการประจานแต่ก่อนจะมีอำพรางนะครับว่าไม่เห็นป้ายทะเบียนแต่นี่คือความจริงครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องโชว์ได้เหมือนกันนะครับก็ย้ำนะครับพื้นที่ของคุณสุภาพสตรีก็ต้องเป็นของคุณสุภาพสตรี
ใช่ ครับ
ไม่ใช่คนอื่นที่มักง่ายแล้วเอาไปจอด
ใช่
ราวกับว่าเป็นพื้นที่ของตัวเองด้วย
ครับ
นะ ช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของโอท็อปก้าวไกลด้วยพระบารมีเป็นอย่างไรเป็นติดตามช่วงหน้าแต่ในช่วงนี้นะครับขอเชิญชมรายงานพิเศษครับสันติสุขที่ปลายด้ามขวานวันนี้ขอเสนอตอนป่ารักน้ำตามรอยแม่ของแผ่นดินครับ
ที่สุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
ต้นไม้นี่ก็ส่วนหนึ่งถ้าเผื่อว่า เล็กๆแล้วถึงแม้ว่าต้นไม้มันเล็กนะ แต่อีกสักวันหนึ่งมันจะใหญ่ ก็เหมือนในหลวงของเราเป็นที่ร่มโพร่มไทรของประชาชนทั้งหลายนะทั้งแผ่นดิน60 กว่าล้านนะเหมือนต้นไม้ที่ ประสบนิกรทั้งหลายแหล่60 กว่าล้านนี่ร่มเย็น ด้วยพระบารมีของพระองค์ท่าน
การปลูกต้นไม้เทิดพระเกียรติเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มีให้เห็นในทุกพื้นที่เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความจงรักภักดีสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และฟื้นฟูสภาพป่าในพื้นที่ที่มีสภาพ